เมียทิ้งผัวไปกับชู้แล้วกลับมาเจอผัวกลายเป็นสามีแม่ สัญลักษณ์การชนกันเผยโฉมความจริงที่ไม่คาดคิด การกลับมาของเธอทำให้ชีวิตเขาพังทลาย และสิ่งที่เขาเจอในวันนี้จะทำให้คุณตกตะลึง หัวใจแตกสลายเรื่องราวของการสูญเสีย การยอมรับ และการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกความสัมพันธ์ในชีวิต มีดทำครัวทำไมความรักถึงกลายเป็นโศกนาฏกรรม และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณพบความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต กดติดตามเพื่อรับชมตอนจบของเรื่องราวสุดช็อกนี้ อย่าพลาด ความคาดหวังทั้งหมดจะพังทลายเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ตาเมียทิ้งผัวไปกับชู้ กลับมาเจอผัวกลายเป็นสามีแม่ โศกนาฏกรรมเริ่มต้นณบัดนั้น เสียงฝนตกหนักทำให้บ้านในชนบทแห่งนี้ดูเงียบและหม่นหมองเหมือนกับบรรยากาศในใจของเขา เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเก่าๆข้างเตาผิงที่ไม่มีไฟติด แสงสลัวจากหลอดไฟข้างบนทำให้เขามองเห็นเพียงเงาของตัวเองสะท้อนบนผนัง คิดถึงภาพของภรรยาที่เคยทิ้งเขาไปกับชายอื่น เธอเดินออกจากชีวิตเขาไปอย่างรวดเร็วและทิ้งไว้แต่ความเจ็บปวดที่ยากจะลืม แต่วันนี้เธอกลับมา เสียงรถที่จอดหน้าบ้านทำให้เขาหันไป การกลับมาของเธอทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น เขาลุกจากเก้าอี้และเดินไปที่หน้าต่าง แล้วเขาก็เห็นเธอ ยืนอยู่ข้างชายคนเดียวกันที่เคยพาเธอไป ชายคนนั้นยิ้มให้เขาเหมือนเขาเป็นเพื่อน แต่สิ่งที่ทำให้เขาอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกคือคำพูดที่เธอพูดออกมา เขาคือสามีของแม่ฉัน คำนี้ทำให้ทุกอย่างชะงัก เสียงหัวใจที่เต้นรุนแรงดังขึ้นในหู เขาต้องการที่จะก้าวออกไปจากบ้านนี้ แต่เท้าของเขากลับหนักเหมือนกับถูกตรึงไว้ที่เดิม ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะรู้สึกอย่างไร เจ็บปวด โกรธ หรือแค่ตกใจ การกลับมาของภรรยาครั้งนี้ทำให้เขารู้ว่าทุกอย่างในชีวิตที่เคยรู้จัก มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่ความเงียบในบ้านนั้นช่างชัดเจนยิ่งกว่าทุกครั้ง ทุกๆการหายใจของเขารู้สึกเหมือนกับการดึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต เขายืนอยู่ที่นั้นรอคอยที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คำตอบที่ได้มันเจ็บปวดเกินกว่าจะยอมรับเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆราวกับกำลังเดินผ่านฝันร้ายที่ยาวนาน มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้เมื่อมองไปที่หญิงสาวที่เคยเป็นภรรยา เธอยืนอยู่ข้างชายคนที่เคยเป็นคู่รักของเธอ ท่าทางของเขาเริ่มรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนกับอะไรบางอย่างกำลังคลี่คลายออกมา ในขณะที่ทั้งคู่ยังยืนอยู่ที่ประตู ชายคนนั้นยิ้มให้เขาเหมือนกับว่าเขาทำผิดอะไรบางอย่าง คุณต้องการอะไรจากเรา ชายคนนั้นถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา คำถามนี้ทำให้เขาหยุดหายใจ เขาไม่รู้จะพูดอะไร มันเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัวเขา ไม่มีคำพูดที่เหมาะสม ไม่มีคำอธิบายใดๆที่จะทำให้เขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่เขาพยายามควบคุมอารมณ์ภรรยาเดินเข้ามาหาเขา แต่เธอไม่ได้มาด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความรัก ท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความอึดอัด เหมือนกับเธอกำลังหลีกเลี่ยงการมองหน้าคนที่เคยรัก เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันเธอบอกด้วยเสียงเบา มันเหมือนเสียงกระซิบที่เจ็บปวดหยุดที่กลางหัวใจ แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาถึงต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ ทำไมทุกอย่างถึงกลับตาลปัตรไปเช่นนี้ เขาไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร ยิ่งเขาพยายามเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างยิ่งสับสนมากขึ้น ชายคนนั้นมองเขาด้วยความเย็นชาดวงตาเหมือนกับว่ามันกำลังแสดงความเหยียดหยาม เขาไม่สามารถทนต่อสายตานั้นได้อีกต่อไป ในที่สุดเขาพูดออกไปด้วยเสียงสั่นเทา คุณทิ้งฉันไปแล้วทำไมต้องกลับมา เธอส่ายหัวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็กล่าวประโยคที่ทำให้เขาช็อกอย่างสุดขีด ฉันกลับมาหาคุณไม่ได้แล้วตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่ มันเหมือนกับการตบหน้าทั้งสองข้าง โลกทั้งใบของเขาพังทลาย ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเคยเป็นความจริงกลับกลายเป็นแค่ภาพลวงตา และในตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่างไปแล้วเขายืนนิ่งอยู่ที่ประตูราวกับว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้ คำพูดของเธอยังคงดังก้องอยู่ในหูเขา ฉันกลับมาหาคุณไม่ได้แล้วตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่ เสียงฝนตกยังคงดังอยู่ข้างนอกแต่ในห้องนั้นกลับเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของเขา เขารู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวเขาหายไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นกลับกลายเป็นที่ว่างเปล่า ภรรยาของเขายืนนิ่งมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็ยังไม่สามารถเอื้อมมือไปขอโทษหรือขออภัยได้ เธอเดินถอยหลังไปหาชายคนนั้นมือของเขาจับมือเธอเบาๆภาพนั้นเหมือนกับการฉีกทิ้งทุกความทรงจำที่เขาเคยมี เขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เคยเป็นความจริงกลับกลายเป็นความฝันที่น่าสะพรึงกลัว ความเจ็บปวดพุ่งเข้ามาในใจอย่างรุนแรง ทำไมเขาถามอีกครั้งแต่เสียงของเขาดูเหมือนจะหายไปในอากาศ ชายคนนั้นยิ้มบางๆแล้วพูดออกมาเธอเลือกฉันแล้วนายควรจะยอมรับ คำพูดนี้เหมือนกับการฟาดหน้าอีกครั้ง ทุกอย่างรู้สึกเหมือนกับการเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด เขาเริ่มรู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยวในใจเหมือนกับการถูกทิ้งไว้ในที่มืดมิด ทุกอย่างที่เขาคิดว่าเคยเป็นของเขาตอนนี้กลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว เขาก้าวถอยหลังไปอีกก้าวรู้สึกเหมือนกับเท้าของเขาติดอยู่กับพื้น ไม่รู้จะทำอะไรหรือจะพูดอะไร เพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่นท่ามกลางความว่างเปล่าที่รุมล้อมเขา ภรรยาของเขาหันหลังกลับไปไม่พูดอะไรอีก เธอเดินออกจากห้องไปพร้อมกับชายคนนั้นเหมือนกับว่าโลกทั้งโลกกำลังทิ้งเขาไป เสียงประตูปิดดังอย่างชัดเจนและเขายังคงยืนอยู่ที่นั่นท่ามกลางความเงียบที่แทบจะทำให้เขากลับสูญเสียสติไป ทุกอย่างที่เคยเป็นมันกลายเป็นแค่ความทรงจำที่เจ็บปวด ชีวิตใหม่ของเธอและเขามันไม่ใช่ชีวิตที่เขาเคยรู้จัก และในที่สุดเขาก็ยอมรับได้ในใจ ว่าโศกนาฏกรรมเริ่มต้นณบัดนั้น เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้นร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการไว้ แสงจากหลอดไฟที่ส่องลงมาเหมือนกับแสงสุดท้ายในห้องที่เยือกเย็น เขาหลับตาพยายามที่จะปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้น แต่ภาพของภรรยากับชายคนนั้นยังคงตามหลอกหลอน เสียงของการปิดประตูยังคงดังก้องในหูเขาเหมือนกับทุกสิ่งที่เคยเป็นความรักได้พังทลายไปในพริบตา เขาไม่รู้จะหันไปทางไหนหรือจะหลีกหนีจากความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไร ข้างนอกฝนเริ่มหยุดตกแต่ในใจของเขากลับเหมือนกับพายุที่ไม่เคยหยุด เขานั่งลงที่เก้าอี้เก่ามือขยับไปที่หัวใจเหมือนพยายามจะจับมันไว้ไม่ให้หลุดออกไป มันเจ็บเหลือเกินความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่จากการสูญเสียความรักแต่เป็นการสูญเสียทุกสิ่งที่เขาคิดว่ามีค่าที่สุด เวลาผ่านไปอย่างช้าๆท้องฟ้าเริ่มมืดลง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นตอนนี้เงียบสนิทเหมือนกับการสูญเสียชีวิตที่เคยมี เขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่ภาพของภรรยาในอดีตที่ยังคงติดอยู่ในใจ คิดถึงวันเวลาที่เคยมีร่วมกันคิดถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นเพียงแค่เงาของความทรงจำที่เริ่มเลือนหายไป เขารู้ดีว่าไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆหยุดที่หน้าต่าง มองออกไปที่โลกภายนอกที่ยังคงหมุนไปอย่างปกติแต่ในใจของเขากลับเหมือนกับทุกสิ่งที่เคยเป็นหายไปแล้ว ชีวิตใหม่ของเธอคงจะดีกว่าเมื่ออยู่กับฉันเขาพึมพำเบาๆเสียงของเขาดังขึ้นในห้องที่มืดมิดแต่คำพูดนั้นไม่มีใครฟัง เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เขาแค่ต้องการความสงบจากความเจ็บปวดนี้ และแม้ว่าโศกนาฏกรรมที่เริ่มต้นในวันนี้จะทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งแต่บางทีนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจในตอนนี้เขาก็รู้ว่าทุกอย่างจะต้องเดินหน้าต่อไปเขายืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างสายตาแน่วแน่ไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มมืดลงภาพที่เคยคุ้นเคยของโลกภายนอกดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะเงียบลงไปราวกับว่าทุกสิ่งในโลกนี้หลีกหนีจากเขา เขาลึกๆรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปไม่มีทางที่เขาจะได้สิ่งที่เคยสูญเสียกลับคืนมา หายใจออกยาวๆเขาหันกลับไปมองที่ห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงห้องโล่งๆที่ไม่มีใครอยู่เสียงฝนที่เริ่มเบาลงทำให้ความเงียบยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น เขานึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขความรักที่เขามีให้กับภรรยาความฝันที่เขาเคยหวังไว้ แต่ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริง ไม่ว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ความรักที่เคยมีความฝันที่เคยสานตอนนี้มันกลายเป็นเพียงแค่เงาของอดีต เขาก้มลงมองมือของตัวเองซึ่งครั้งหนึ่งเคยจับมือเธอแน่น ตอนนี้มันกลับว่างเปล่ารู้สึกเย็นชาเหมือนกับความทรงจำที่ไม่สามารถสัมผัสได้อีกต่อไป เขาพยายามยิ้มแต่รู้ดีว่ามันเป็นแค่รอยยิ้มที่ฝืน เสียงประตูเปิดดังขึ้นอีกครั้งเขาหันไปมอง ครั้งนี้เป็นเสียงที่ไม่คุ้นเคย แม่ของเขาเดินเข้ามาในห้องสายตาเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ลูกเป็นยังไงบ้าง เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความห่วงใย เขาหันไปมองเธอแต่ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ แม่ของเขาเดินเข้ามาหา วางมือบนไหล่ของเขาและเงียบไปสักพัก แม่รู้ว่ามันยากแต่ลูกต้องก้าวต่อไป คำพูดของแม่เหมือนคำปลอบใจแต่ในใจเขากลับรู้สึกว่ามันไม่ช่วยอะไร ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปแล้วและแม้ว่าจะมีใครอยู่ข้างเขาความเจ็บปวดก็ยังคงอยู่ แม่ของเขายิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนแต่เขากลับไม่สามารถรับรู้ความอบอุ่นจากมันได้ บางครั้งในชีวิตเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแม่พูดน้ำเสียงของเธอดูเหมือนจะซึมซับความเศร้า เขาพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจรู้สึกเหมือนเขากำลังกลืนความเจ็บปวดไว้ในใจ บางทีการปล่อยวางอาจเป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเมื่อไหร่ และในที่สุดเขาก็เดินออกจากห้องนั้นมองไปที่โลกภายนอกที่ยังคงหมุนไป แต่สำหรับเขาโลกนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาก้าวออกจากห้องนั้นรู้สึกเหมือนเขากำลังเดินผ่านความเงียบที่หนักหน่วง เท้าของเขาเหมือนกับจมอยู่ในพื้นทุกก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้ารู้สึกเหมือนการลากตัวเองออกจากความมืดที่โอบล้อม โลกภายนอกยังคงหมุนไปเสียงของธรรมชาติที่ค่อยๆฟื้นกลับมาหลังฝนตกแต่สำหรับเขามันกลับฟังดูเหมือนเสียงที่ห่างไกล ท้องฟ้าที่เคยสดใสตอนเช้าตอนนี้มันหม่นหมองและเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ยังคงลอยอยู่ เขาหยุดที่หน้าบ้านมองไปที่ทางเดินที่คุ้นเคยที่ที่เคยเป็นเส้นทางที่มีความสุขและหวัง ตอนนี้มันกลับดูเหมือนทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่มืดมิดและไร้จุดหมาย สายลมพัดผ่านใบไม้ที่เหลืองลงตามฤดูกาลทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะบอกกับเขาว่าเวลาเดินไปข้างหน้า แต่ใจของเขากลับยังคงหยุดอยู่ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาที่เขาได้สูญเสียสิ่งที่เขารักไป เขารู้ดีว่าเขาต้องเดินต่อไปแต่คำถามนั้นยังคงวงเวียนในใจ ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ ทำไมทุกสิ่งที่เคยเป็นความรักกลับกลายเป็นแค่ความเจ็บปวด เขามองไปที่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความอบอุ่นและความหวัง ตอนนี้มันกลับเป็นแค่บ้านที่ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ ทุกอย่างในบ้านนั้นเหมือนกับการจำลองชีวิตที่สูญเสียไป เขาหลับตาลงลมหายใจของเขาถี่ขึ้น บางครั้งเขารู้สึกว่าเขาต้องปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด แม้ว่าเขาจะรู้ว่าต้องก้าวไปข้างหน้า แต่มันก็ยากที่เขาจะปล่อยวาง เขายังไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินไปทางไหน และจะพบกับอะไรในอนาคต แต่ว่าเขาต้องทำมัน ด้วยการหายใจลึกๆเขาลืมตาขึ้น มองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง บางที การเดินต่อไปอาจจะเป็นการเรียนรู้จากความเจ็บปวด การเติบโตจากการสูญเสีย เขาก้าวไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเขาอยู่ แต่เขารู้ว่าการเดินหน้าคือสิ่งที่เขาต้องทำ ทุกก้าวที่เขาก้าวไปนั้น แม้จะหนักหน่วง แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องหาวิธีที่จะยอมรับและดำเนินชีวิตต่อไป การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บางทีความเจ็บปวดอาจจะนำมาซึ่งการค้นพบตัวเองใหม่ เขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ สัมผัสได้ถึงความเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย รอบๆตัวเขา ทุกสิ่งดูเหมือนจะอยู่ในเงามืด เหมือนกับเขากำลังเดินในโลกที่สูญหาย ท้องฟ้าเริ่มคลี่คลายความหม่นหมอง แต่ความรู้สึกในใจเขากลับยังไม่หายไป เขารู้สึกเหมือนกำลังค้นหาความหมายใหม่ในชีวิต แต่มันกลับเหมือนกับการเดินในทางที่มืดมน ไม่มีแสงสว่างใดๆมาช่วยนำทาง ความคิดในหัวของเขาวงเวียนไปที่คำพูดของภรรยา และคำพูดของแม่ที่พูดถึงการปล่อยวาง แม้เขาจะพยายามยอมรับ แต่ก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่จับใจไม่ยอมปล่อย เมื่อเขาหันมองไปที่ต้นไม้ข้างทาง ดอกไม้ที่เคยเบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิ ตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวเฉา ความเปลี่ยนแปลงนั้นชัดเจนในทุกสิ่งที่เขาเห็น เหมือนกับว่าโลกเองก็สะท้อนความรู้สึกในใจเขาออกมา เขาเดินไปจนถึงทางแยก ที่ซึ่งเขาต้องเลือกเส้นทาง ทางซ้ายมืดมิด ท่ามกลางเงาของต้นไม้ใหญ่ ขณะที่ทางขวามีแสงจากบ้านหลังหนึ่งที่มองเห็นได้จากระยะไกล หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เขาต้องเผชิญ จะเลือกทางไหน ทางที่เต็มไปด้วยอดีต หรือทางที่ยังไม่รู้ว่าจะนำพาไปที่ไหน ในที่สุดเขาตัดสินใจเดินไปทางขวามือ นำตัวเองเข้าสู่แสงที่ดูเหมือนจะให้ความหวัง แม้เขาจะไม่มั่นใจว่าแสงนั้นจะนำพาไปสู่สิ่งใด แต่เขารู้ว่าเขาต้องก้าวไปข้างหน้า และบางทีการเลือกเส้นทางนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เขาก้าวไปด้วยความหวังเล็กๆ แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความสงสัย บางที ความจริงที่เขาต้องการหาอาจจะอยู่ที่ปลายทางนี้ หรืออาจจะไม่เคยมีอยู่เลย แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาต้องเดินต่อไป ในหัวของเขา คำพูดของแม่กลับมาอีกครั้ง บางครั้ง การปล่อยวางคือการให้โอกาสตัวเอง เขาหยุดคิดแล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ท่ามกลางความมืดที่ค่อยๆคลี่คลายออกไป ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะนำเขาไปที่ไหน แต่เขารู้เพียงแค่ว่าเขาต้องเริ่มต้นใหม่เขาก้าวไปข้างหน้า ความมืดค่อยๆจางหายไปเมื่อแสงจากบ้านหลังนั้นเริ่มสว่างขึ้น ทุกก้าวของเขารู้สึกเหมือนการเคลื่อนตัวจากความหวังที่ห่างไกล เขารู้ว่าไม่สามารถยึดติดกับอดีตไปตลอดชีวิตได้ ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น รอยยิ้มที่เคยหายไปจากใบหน้าของเขาค่อยๆเริ่มกลับมา แม้จะเป็นรอยยิ้มที่ไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็รู้ว่าเขากำลังเริ่มต้นใหม่ ความเจ็บปวดที่เขาผ่านมามันยังไม่หายไปแต่มันไม่ได้ทำให้เขาย่ำอยู่กับที่ เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ได้ง่ายแต่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ความสูญเสียที่เขาเผชิญเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่จุดจบ เขาเริ่มมองโลกใหม่ด้วยตาที่เปิดกว้างเห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆที่เขายังไม่เคยรู้จัก ขณะที่เขาเดินต่อไปเขาสังเกตเห็นดอกไม้ที่เริ่มบานริมทาง มันเหมือนกับการเติบโตของเขาจากความมืดสู่แสงสว่าง เขาหยุดมองดอกไม้นั้นรู้สึกเหมือนกับมันกำลังบอกเขาว่าแม้แต่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดความหวังก็ยังสามารถเติบโตได้ เขาเดินผ่านบ้านหลังนั้นภายในบ้านมีแสงไฟส่องผ่านหน้าต่าง มันทำให้เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งรอเขาอยู่แม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แสงนั้นเป็นเหมือนสัญญาณที่บอกเขาว่าชีวิตยังมีสิ่งใหม่ๆที่เขาสามารถสัมผัสได้ เขาเดินต่อไปทิ้งทุกความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง โลกนี้ยังคงหมุนไปแต่เขารู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ในที่ที่มืดมิดไปตลอดชีวิต แม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคและความท้าทายเขาจะหาวิธีที่จะเติบโตจากมัน และเมื่อเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่เขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้เดินเพียงลำพัง เพราะทุกๆการก้าวเดินของเขาเขากำลังสร้างเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง บางทีชีวิตไม่ใช่เรื่องของการหลีกหนีจากความเจ็บปวดแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเดินต่อไปแม้ในวันที่มืดมน เขาหันหลังมองบ้านเก่าของเขาครั้งสุดท้ายและรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเขาก็พร้อมที่จะรับมันเขาหันหลังมองบ้านเก่าของเขาครั้งสุดท้ายภาพของมันเริ่มจางหายไปในระยะไกล เหมือนกับว่าเขากำลังปล่อยทุกสิ่งที่เคยเกาะเกี่ยวเขาไว้เพื่อก้าวไปข้างหน้า เขารู้ดีว่าบ้านนั้นไม่ได้เป็นแค่สถานที่แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เขาต้องทิ้งไป แต่ไม่ว่าจะทิ้งไปแล้วหรือไม่เขาก็ยังคงเก็บทุกความทรงจำไว้ในใจ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขา ชีวิตเขาในตอนนี้อาจจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่เขาก็เริ่มรับรู้ว่าความไม่แน่นอนนั้นเองที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเขาสัมผัสได้ถึงความสดชื่นของอากาศยามเช้า ทุกการหายใจรู้สึกเต็มไปด้วยพลังใหม่ เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ในใจของเขามีความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้จะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเขาก็ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต เขาเรียนรู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนการก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขามองไปข้างหน้าที่เส้นทางที่ทอดยาวและไม่รู้จบ แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกท้อแท้ เขารู้ว่าทุกก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้านั้นจะนำเขาไปสู่สิ่งใหม่แม้จะเป็นสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ เขายิ้มบางๆให้กับตัวเองรู้สึกถึงความมั่นคงที่เกิดขึ้นภายในใจ บางทีเขาอาจจะไม่ต้องการคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญคือการเดินต่อไป พร้อมกับความเชื่อในตัวเองว่าเขาจะสามารถพบกับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต และในที่สุด เขาก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง มันไม่ใช่แค่แสงจากดวงอาทิตย์ แต่เป็นแสงที่เขาสร้างขึ้นจากการเดินทางของตัวเอง เขารู้ว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เขาก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และเขาจะไม่กลับไปที่จุดเดิมอีก ในช่วงเวลานั้น เขารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่แค่การทิ้งสิ่งเก่า แต่เป็นการยอมรับความเปลี่ยนแปลงและก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เขาเตรียมตัวพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยโอกาส และที่สำคัญที่สุดโลกที่เขาสามารถสร้างขึ้นเอง เขายืนอยู่ที่ปลายทาง มองไปที่แสงสว่างที่ส่องลงมา ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อใหม่ เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการสูญเสียตอนนี้กลายเป็นบทเรียนที่เขาจะเก็บไว้ในใจ เขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะสามารถปล่อยวางและก้าวต่อไปได้ แต่ในที่สุดเขาก็ทำได้ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขารู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดขัดขวางการเดินทางของเขาอีก เมื่อเขาก้าวออกไปจากจุดนั้น เขารู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปที่ไหน เขาก็พร้อมที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญที่สุด เขารู้ว่าเขาได้ค้นพบตัวเองในที่สุด ไม่ว่าจะมีความท้าทายอะไรข้างหน้า เขาก็รู้ว่ามันจะไม่หยุดเขาจากการเดินไปข้างหน้า เขาหันกลับไปมองทางเดินที่เขาเคยผ่าน ทุกสิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เขายิ้ม รู้สึกถึงความสงบที่เขาค้นพบในตัวเอง การเดินทางของเขายังคงดำเนินต่อไป แต่เขารู้ดีว่าเขาจะไม่เดินทางนี้เพียงลำพัง เขามีความเชื่อในตัวเอง และเขารู้ว่าโลกที่เขากำลังเดินเข้าสู่ มันยังเต็มไปด้วยโอกาสที่เขาสามารถสร้างขึ้นด้วยมือของเขาเอง และด้วยความมั่นใจ เขาก้าวต่อไป เพื่ออนาคตที่ดีกว่า